หุ้นไทยไม่ไปไหนแต่หุ้นโลกเนี่ยยังเป็น uptrend นะครับ สัปดาห์ที่แล้วหุ้นอเมริกาทำ all time high นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูหุ้น uptrend ใน watch list ของเรา แล้วทำการบ้านกัน สวัสดีครับสำหรับ LINE Group Technical 2025 นะครับ เราเจอกันทุกวันไม่เว้นวันหยุดและเช่นเคย เสาร์อาทิตย์จันทร์ ผมจะสแกนหุ้น uptrend ให้เน้นย้ำไม่แนะนำการลงทุนทุกกรณีนะครับ เป็นเพียงแค่หุ้น uptrend ใน watch list ติดสแกนนะ เพื่อวางแผนว่ามันย่อยังหรือมันถึงจุดที่ต้องระมัดระวังหรือยังนะครับ ตัวแรกดูก่อนนะ Nvidia 80 ใครยังไม่ดู DR อย่าลืมไปดูนะครับ ต้องศึกษาได้แล้วนะ เพราะ DR มันซื้อง่ายๆ มันกดผ่านสตรีมมิ่งถูกไหมครับ Nvidia เนี่ยเห็นไหมเราซื้อแต่แถวนี้เห็นปะณวันนี้เห็นไหมเราได้ 36%ละ Let's profit run ครับนะหุ้น uptrend คือยก low ยก high ยก low ยก high ระหว่างทาง sideway ได้สุดท้ายต้องทำ new high เห็นไหมระหว่างทาง sideway ได้สุดท้ายต้องทำ new high เพราะฉะนั้นถ้าเกิดระหว่างทาง sideway ได้แล้วไม่ทำ new high คือหล่นปึ๊กเราก็ออกแค่นี้เองเห็นไหมครับ ถ้าเกิด new high ทำไง let's profit run เพราะฉะนั้น Nvidia ถือต่อตราบใดที่ตัว DR ยังไม่หลุด 26.75 นะอ่ะ Apple 80นะหุ้นที่ผมบอกให้เน้นอ่ะคือหุ้น tech เห็นไหมครับ Apple ถ้าเกิดใครที่ทำตามระบบมาเห็นไหมผมถึงบอกไงอย่าปิดจอจากหุ้นไทยนะครับ ถ้าเราปิดจอจากหุ้นไทย เราจะเสียโอกาสจากหุ้นโลกไปด้วยเห็นปะเพราะฉะนั้น Nvidia ณวันนี้ 27%ละเห็นปะครับ เราไปขายสูงสุดยังไม่ได้หรอกนะ 31%เราทำไม่ได้ แต่ถ้าหลุดตรงนี้เห็นไหมเรา take profit เราได้กำไร 35%ถ้าหลุดตรงนี้เราเลิกเห็นไหม26%นะครับแต่ถ้าใครไม่มีบอกรอแถวนี้ รอแถวนี้ เนี่ยยังเป็น up trend นะเทรนเหมือนกับกระแสน้ำจับหลักให้ได้นะครับ เป็น up trend เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเนี่ยหล่นมากระแสน้ำพัดขึ้น หล่นมากระแสน้ำพัดขึ้น หล่นมากระแสน้ำพัดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรจะหลุดตรงนี้ ถ้าหลุดเลิกก่อน แต่ถ้าใครไม่มีผมบอกให้ย่อลึกๆลงมาทางนี้ ไม่ย่อไม่เอาไม่ย่อไม่ยุ่งเรื่องของมัน แต่ถ้าใครมีอยู่ถือมา let's profit run ต่อนะGoogle 80 นะ Google 80 เป็นไงเห็นไหมเนี่ยดูนะครับทำตามระบบของเรา ถือมาตรงนี้เห็นไหมผมนึกบอกไงปิดจอหุ้นไทยคุณเสียโอกาสหุ้นโลกทันทีเลยครับ เพราะคุณก็จะไม่ดูหุ้นโลกไปด้วยณวันนี้เห็นไหม เรา take profit ไปแล้วที่ 80% แต่ถ้าเกิดหลุดตรงเนี้ย 66% เราเลิก ถามว่าอุ้ย เหลือแหล่ไหมเหลือแหล่เห็นไหมครับนะ run trend มา 60% ดีกว่าติดลบ 30-40% เหมือนคนอื่นที่เขาถือหุ้นไทยถูกไหม นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เห็นไหมครับเราถือมาไปต่อ Let's profit run ต่อ Let's profit run ต่อตราบใดที่ Google ยังไม่หลุด 4.46 แต่ถ้าใครยังไม่มีต้องมารอข้างล่างตรงนี้ครับเนี่ยรอแถวนี้รอแถวนี้ นะไม่ลงก็ไม่เอานะครับรอให้มันลงมาตรงนี้ก่อน นะครับนี่ Google นะ เดี๋ยวดูเป็นบางตัวให้แล้วกันเนาะ นะครับดู Tesla Tesla 80นะ Tesla 80 Tesla เป็นไง เห็นไหม เนี่ย เราคุยกันมาตั้งแต่ตรงนี้เห็นปะคุยตั้งแต่ตรงนี้ เนี่ยซื้อแต่แถวนี้เห็นปะณวันนี้ เห็นไหมณวันนี้ 56% แล้วนะเห็นปะก็ถือต่อ แต่หลักการ เป็นไงครับ ซื้อตอนย่อ ไม่ซื้อตอนยอดไม่เล่นคร่อมรอบ ซื้อตอนย่อไม่ซื้อตอนยอดซื้อตอนย่อไม่ซื้อตอนยอดไม่งั้นมันจะกลายเป็นการ เล่นคร่อมรอบเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครมี Let's Profit Run รันไปจนกว่าจะหลุด 2.44 ตรงนี้ไม่มีอะไรถ้าไม่หลุด ถือต่อถ้าหลุดเลิก นะครับ Tesla อ่ะของจีนบ้างนะ Tencent 80 ส่วนใหญ่ผมคัดตัว top idea ให้ทั้งนั้นเลยนะถ้าเกิดใครมาตามกันเนี่ยนะแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับนะเราไม่อย่าไปกระจุกอยู่ตัวเดียวนะเราดูกระจายกระจายนะครับนะ โปรพิเศษลดสูงสุดถึง 70% ส่งท้ายปี 2025 เริ่มเรียนมกราคม 2026 มือเก่ามือใหม่ก็เรียนได้สไตล์ไฮบริดไม่ต้องเฝ้าจอ สวัสดีครับ ผมหมออั้นนะครับ ผมเป็นเจ้าของเพจและ YouTube รวยหุ้นง่ายๆสไตล์ Dr.A และเจ้าของหนังสือรวยหุ้นง่ายๆสไตล์ไฮบริดและกลยุทธ์หุ้นไฮบริดครับ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษดังต่อไปนี้นะครับ basic พื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดรุ่นที่ 36 อันนี้ผมสอนกระจายความเสี่ยงทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทย DR หุ้นนอก ทองคำกองทุนนะครับ ดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิคนะสอนตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึก เริ่มเรียนจริง 13 มกราคมที่จะถึงนี้นะครับ ตอนนี้จะเป็นโปร 1 แถม 1 ท่านสมัครปุ๊บเข้ามาเรียนไปก่อนได้เลย ปรับพื้นฐานผมจะลงคลิปรุ่น 35 ในส่วนเนื้อหาหลักเอาไว้ให้ ถึงเวลาเรียนจริงอีกหนึ่งรอบ Early Bird 4,900 บาท จากราคาเต็ม 5,900 บาทนะครับ สมัครภายใน 4 มกราคมนี้ผมแถม short note ฟรีนะครับ เป็นสรุปรวม Outlook 2026 จากทุกค่าย ค่ายใหญ่ๆ จากทุกมุมโลก เขามองหุ้นโลกยังไง อเมริกายังไง ยุโรป จีน ญี่ปุ่น เอเชียยังไง อันนี้สรุปไว้เอาไปอ่านกันในช่วงปีใหม่ และพิเศษสุดครับ ผมจะมี short note ชุดที่ 2 ผมลงให้หลังปีใหม่จะเป็นสรุปหุ้นไทยและ DR Roadmap 026 นอกจากลง short note แล้วผมจะมี Special Live ให้อีก 1 รอบก่อนเรียนด้วยครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมกำหนดเวลาให้อีกทีหนึ่ง การเรียนนะครับ สอนสดสัปดาห์ละ 2 ครั้ง ครั้งละ 2 ชั่วโมง ใช้เวลาเรียนทั้งหมด 6 สัปดาห์ ส่วนใหญ่จะเป็นวันอังคาร 2 ทุ่มครึ่ง และวันพฤหัส 6 โมงเย็น ท่านไม่จำเป็นต้องเรียนตรงเวลาก็ได้นะครับ เรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิด สามารถดูย้อนหลังได้ 1 ปีเต็ม หลังเรียนจบเราไม่ได้ทิ้งไว้ไหนนะครับ เราจะดึงเข้ากลุ่ม Facebook นักเรียนเก่า ส่งข่าวให้ทุกวันและมีการสอนทบทวนให้ 1-2 เดือนครั้ง ดูพื้นฐานครับ ผมจะมีการสรุปตลาดวางแผนเทรดให้ทุกสัปดาห์ Mindset Money Management งบการเงิน การประเมินมูลค่าหุ้น หุ้น 6 ประเภท Fund Flow Business Cycle เอา paper หุ้นสวยๆ มาศึกษากัน แต่ละรุ่นก็ไม่ซ้ำกัน กราฟเทคนิคครับ สอนตั้งแต่การตั้งค่ากราฟ Trading View เลย Trend Line แนวรับแนวต้าน Trend Following System กราฟแท่งเทียน Price Pattern Reward to Risk Ratio ทฤษฎีดาว Fibonacci Elliott Wave สูตรสแกนหุ้น และพิเศษครับ ทุกวันเสาร์เช้าหรือศุกร์เย็น ผมจะตีกราฟวางแผนเทรดสอนให้อีกประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่ง ทุกสัปดาห์ครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่าง LINE Group เอาไว้วางแผนเทรด สรุปตลาด ตอบคำถาม ผมจะมีอยู่ 2 กลุ่มนะครับ อันนี้ให้ในระหว่างเรียน และอันนี้จะเป็นตัวอย่างเนื้อหาในรุ่น 35 จะเป็นลักษณะตารางเรียนประมาณนี้ ซึ่งรุ่น 36 ก็จะแนวแนวนี้ ซึ่งแต่ละรุ่นเนื้อหาหลักที่เป็นเนื้อหาบังคับจะเป็นประมาณ 60% ส่วนอีก 40%แต่ละรุ่นจะหมุนไปตามธีมตามตลาดซึ่งไม่เหมือนกัน คอร์สที่ 2 นะครับกราฟเทคนิค 2026 อันนี้จะเป็น Technical Recap ต้องมีพื้นฐานมาก่อนนะครับ เริ่มเรียน 12 มกราคม เรียนทุกวันจันทร์ 2 ทุ่ม 15 นาที 10 ครั้ง 10 ชั่วโมง 10 สัปดาห์ แต่ละสัปดาห์จะโหวตหุ้นสวย 10 ตัว พร้อมเนื้อหา ผมจะทบทวนให้นิดหน่อย แล้วก็เจาะลึก เอากราฟจากหน้างานมาคุยกัน ซึ่งตรงนี้หลายๆ คนชอบมาก ผมเลยตั้งเป็นคอร์ส Recap ขึ้นมา แต่ต้องมีพื้นฐานนะครับ ราคาตอนนี้ 5,900 บาท จากราคาเต็ม 6,900 บาทครับ อันนี้จะเป็นตารางเรียนครับ เรียนทุกวันจันทร์ 2 ทุ่ม 15 ถึง 3 ทุ่ม 15 10 ครั้ง 10 ชั่วโมง 10 สัปดาห์ ถ้าท่านสนใจและอยากประสบความสำเร็จในการเรียนเหมือนนักเรียนของผมในรอบ 5 ปีที่ผ่านมาเหล่านี้ สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้เลยนะครับ Hybrid 4,900 บาท เทคนิค 5,900 บาท และพิเศษสมัครแพ็คคู่ Hybrid 36 บวกเทคนิค จะเป็นราคา 9,800 บาท และถ้าเกิดท่านซื้อ คอร์สกราฟเทคนิค recap แล้วต้องการดูพื้นฐานด้วย อันนี้ผมรวบรวมคลิปที่ผมสอนในปีที่แล้วให้นะครับ จะเป็นคลิปประมาณ 30 ครั้ง 30 ชั่วโมง Technical 101 Technical 102 ระบบเทรด 7 ระบบ สอนตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึกสอนทุกอย่าง เท่าที่ผมรู้ในกราฟเทคนิค อันนี้จะเป็น 3 คอร์ส 4,900 บาท ท่านไม่ต้องเสียเวลาไปเรียนทั้งปี เอาคลิปนี้ไปเรียนไม่เกิน 7-14 วันก็เข้าใจได้เลย อันนี้จะเป็นเนื้อหา Technical 101 102 และระบบเทรด 7 ระบบนะครับ สอนตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึกทั้งหมดของ Technical เลย และพิเศษสุดนะครับ โปรโมชั่นส่งท้ายปี 2025 สมัครภายในเที่ยงคืนวันอาทิตย์ที่ 4 มกราคมนี้เท่านั้นนะครับ สมัครทุกคอร์สจะเป็นราคา 12,700 บาท ลดสูงสุดถึง 70% นะครับ จากราคาเต็ม 30,500 บาท นักเรียนเก่ามีส่วนลดพิเศษ ถ้าท่านสนใจ แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับ @docdor_a หรือสแกน QR Code นี้ครับ ที่นี่สมัครช้าหรือเร็ว วันเรียนวันสุดท้ายคือวันเดียวกันเลยครับ ดังนั้นสมัครก่อนได้เปรียบแล้วพบกัน สวัสดีครับ Tencent 80 Tencent ก็ถือต่อใช่ไหมเนี่ย Tencent เนี่ยเราเล่นรอบนี้ผมจะบอกงี้เสมอเลย พฤติกรรมเจ้ามือเป็นยังไงครับ เนี่ยขึ้นสุดลงพักฐาน ขึ้นสุดลงพักฐาน ขึ้นสุดลงพักฐาน เราเล่นเป็นรอบ เราเล่นรอบนี้ เราเล่นรอบนี้ รอบนี้เรายังไม่เอา แต่ตอนนี้มันลงมาค่อนข้างเยอะแล้ว เห็นไหมเนี่ยหล่นลงมาตรงนี้แหละ เห็นไหมครับเนี่ยยังไม่หลุดเห็นไหม1 bottom 2 bottom เห็นไหมเจอ double bottom แล้วมันหลักการซื้อผมบอกแล้วใช่ไหมครับ จุดซื้อมี 4 จุด 1 bet เลยก็ได้ แต่ถ้าหลุดตรงนี้เลิก 2 รอให้เกิดแท่งเทียนกับตัว indicator กับตัวปึ้งค่อยซื้อ 3 ยก low ยก high ค่อยซื้อ 4 ไปยืนบนฐานนี้ค่อยซื้อ เห็นไหมครับ มันทำได้ 4 แบบ มันทำได้ 4 แบบมันตรงนี้ครับ sideway up อยู่ตราบใดยังไม่หลุดตรงนี้นะ หลุด 24 เลิก ไม่หลุด ไม่มีปัญหาครับ ASML 01 ASML นะครับ เห็นไหมเนี่ยเราคุยกันมาตั้งแต่ตรงนี้ เห็นไหมมันใครที่ถือมา let's profit run ปุ๊บ สูงสุด 57% เราขายตรงนั้นไม่ได้หรอกครับ แต่โอเค ไม่ผ่านผมบอก take profit ซะหน่อยนะ เราอาจจะได้สัก 53% 50% โอเค ไม่มีปัญหา แต่ตราบใดที่ยังไม่หลุด 25 เนี่ยนะครับ ถ้าหลุด 25 เราเลิก เราเอา 32% พอไหมบางคนบอก อุ้ย 32% เอง แหม แล้วคนที่เขาติดลบ 30-40% ล่ะมันผมมองว่าเนี่ยครับ เทคนิคอ่ะมันเป็นตัวควบคุมเรา ไม่ให้เราโลภจนเกินไป ไม่ให้เรากลัวจนเกินไป เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับนะเทคนิคมันคอยควบคุมตรงนี้ ดังนั้นเห็นไหมครับ ถ้าไม่หลุด 25 let's profit run นะ ถ้าหลุดเราเลิกนะ บาบา80บาบา80เป็นไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเหมือนกันครับ จีนเห็นไหมดูดิ เนี่ยขึ้นสุดลงสุดขึ้นสุดลงสุดแล้วเล่นมันเลยนะหุ้นจีน volume เยอะด้วย แล้วณวันนี้ดูการย่อลงมานี่ target price จาก IA consensus อยู่ตรงนี้เห็นไหมมี upside เยอะละเห็นปะ บาบาย่อลงมาเนี่ยเห็นไหม แต่ตรงเนี้ย ผมบอกรอให้เกิดภาพนี้ก่อนการทำสัญลักษณ์นี้ไม่ได้แปลว่าจะขึ้นแบบนี้นะผมไม่ได้ชี้นำนะครับแต่ผมบอกว่ารอให้เป็นแบบนี้ยก low ยก high ขึ้นแบบนี้ยก low ยก high เพราะตรงนี้อย่าเพิ่งทำอะไรรอยก low ยก high ก่อน นะครับนะรอก่อนเพราะตรงนี้ ไม่งั้นมันจะเป็นลงเด้งลงเด้งลงเด้งเนี่ยรอยก low ยก high ขึ้นแบบนี้ก่อน นะครับแล้วค่อยมาว่ากันถ้ายังไม่ยกรอก่อนใจเย็นๆนิ่งให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้นะครับ Toyota 80 Toyota 80เป็นไงครับนี่เราเล่นภาพนี้ ซื้อล่างขายบน ซื้อล่างขายบน ซื้อล่างขายบนเนี่ยถ้าเกิดสมมติหลุดลงมาปุ๊บเรา take profit ก่อน แล้วเรามารอตรงนี้หรือรอตรงนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นตามกรอบเราจะเล่นที่กรอบบนก็ได้หรือจะรอกรอบใหญ่ตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยโตโยต้าเนาะ MUFG 19เดี๋ยวเรา follow ให้นะครับ MUFG ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่เห็นไหมครับเนี่ย sideway up เนี่ยเราซื้อตอนย่อเห็นปะเพราะใครที่ซื้อตรงเนี้ยตามแผนเราเนี่ยณวันนี้ 26% ละ ถ้ายังไม่หลุดตรงนี้ไม่มีปัญหาครับหลุด 4.7 เลิก เพราะหลุด 26 เนี่ยหลุดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเราซื้อตรงนี้นะเราซื้อตรงนี้ ถ้าหลุดตรงนี้เห็นไหมครับเรา 20% พอแล้ว เหลือแลเห็นไหมเหลือแลเพราะฉะนั้น MUFG 19 หลุดตรงนี้ไม่ได้หลุด 4.76 เลิก ไม่หลุดไม่มีปัญหา นะครับไม่หลุดไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นยัง sideway up ต่อไป ได้อยู่นะครับ อ่ะดูตัวถัดไปนะครับ มิตซู19นะ มิตซู19แม้ตัวนี้ย่อแล้วซื้อตอนย่อนะครับนะ ซื้อตอนย่อไม่ซื้อตอนยอดนะครับไม่งั้นมันจะกลายเป็นการเล่น ค่อมรอบนะผมบอกกันไว้เสมอเลย นะครับนะ ซื้อตอนย่อไม่ซื้อ ตอนยอดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ย่อแล้วแต่ทีเนี้ยมันย่อมันจะต้องไม่เสียทรงนะถ้ามันเสียทรงเราไม่เอาเห็นไหม เนี่ยซื้อตอนย่อถ้าตอนนี้เห็นไหมครับดูดิมันลงเด้งแล้วก็ลงนี้เราไม่เอาครับ มันต้องเห็นภาพแบบ ยกโลยกไฮขึ้นไปแบบนี้ก่อนเราถึงจะเอานะครับอีกตัวหนึ่งที่ไม่อยู่ในสแกนอ่ะ Netflix 80 แต่ผมดูที่มันกลับตัวยังเนี่ย เขาบอกให้รอเอาไว้เห็นไหมเนี่ยสูตรเราเนี่ยเราดูตรงนี้เฮ้ย wave 5แล้วก็ลง A B C ให้เกิด divergence ละ รอให้เกิดยก low ยก high ก่อนค่อยว่ากัน เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่มาที่กรอบ 60.8 78.6 นะครับ ยก low ยก high ก่อนค่อยว่ามัน Netflix ต้องเข้า watch list แล้ว นะอีกอันนึงอ่ะ Microsoft อ่ะดูต่อให้นะ Microsoft 80 เนี่ย Microsoft ตอนนี้ลงมาตรงนี้ นะครับนะลงมาตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะครับลงมาตรงนี้แล้วรอให้เนี่ย ถ้าไม่หลุด 7.5 ไม่มีอะไรครับรอให้ยก low ยก high ก่อนนะจุดซื้อมี 4 วิธีผมบอกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นลองไปดู bet เลยก็ได้ยก low ยก high ก็ได้นะครับ indicator กลับตัวแท่งกลับตัวก็ได้หรือขึ้นไปยืนฐานนี้ก็ได้ low risk low return ดูเวียดนามหน่อยนะครับ E1 นะ E1 E1 VFVN 3001 อันนี้เห็นไหมครับไม่ควรจะหลุดตรงนี้เห็นไหมใครถือมาตรงนี้ จริงๆเราคุยกันตั้งแต่ตรงนี้นะ เนี่ยยังไม่ได้คัดเลยเห็นไหมยก low ยก high มาตลอดตั้งแต่แถวๆตรงนี้เห็นไหมครับณวันนี้ เท่าไหร่ ประมาณ 56% แล้วก็ถือต่อครับ ยกเว้นหลุดตรงนี้นะหลุดตรงนี้เราเลิกหลุดตรงนี้หรือดื้อสุดๆคือโซนเนี้ยนะครับนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าหลุดผมบอกเลิกก่อนดีกว่าไม่งั้นจะกลายเป็น lower low หลุดตรงนี้ครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย low เด้ง low ถ้าหลุดตรงนี้หลุด low 38.75 เลิกก่อนนะครับนะเลิกก่อนหลุดต้องเลิกนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับแต่ถ้าใครไม่มีให้มารอในกรอบตรงนี้นะครับงั้นเราไปทำการบ้านกันเพิ่มนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณครับขอให้โชคดีในปีใหม่นะครับสวัสดีครับ